Great Wall Motor เปิดตัวและประกาศราคา ORA 07 อย่างเป็นทางการ Great Wall Motor ประกาศความสำเร็จของการส่งยานยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรือธงรุ่นล่าสุดสู่ตลาดไทยเปิดตัวและประกาศราคา ORA 07 อย่างเป็นทางการภายในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ หรือ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม เสริมทัพไลน์อัพยานยนต์พลังงานใหม่คุณภาพลำดับที่ เก้า สู่ตลาดประเทศไทย โดยราคาอย่างเป็นทางการของ ORA 07 รุ่น Long Range อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และราคาของ ORA 07 รุ่น Performance อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยลูกค้าที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปผ่านช่องทางแอปพลิเคชันและเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดับเบิลยู เอ็ม ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นอกจากนี้ ลูกค้าที่สนใจสามารถสัมผัสและทดลองขับ ORA 07 คันจริงได้ที่ Partner Store อีกด้วยพร้อมกันนี้ Great Wall Motor อายังขนทัพยานยนต์ไฟฟ้าขวัญใจชาวไทยอีกหลากหลายรุ่นมาจัดแสดงและจัดเต็มข้อเสนอสุดพิเศษพร้อมกิจกรรมสุดสนุกอีกมากมายภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ไคลเฉิงประธาน Great Wall Motor อาประจำภูมิภาคอาเซียนกล่าวว่าประเทศไทยถือเป็นประเทศแรกในการเข้ามาดำเนินธุรกิจของ Great Wall Motor อาในภูมิภาคอาเซียนการดำเนินธุรกิจในประเทศไทยนี้ได้เข้ามายกระดับมาตรฐานการดำเนินงานทั้งทางด้านการขายและการผลิตในฐานะศูนย์กลางของภูมิภาคเรามุ่งมั่นสร้างรากฐานที่เข้มแข็งของแบรนด์ในตลาดอาเซียนตอกย้ำบทบาทการเป็นผู้นำและความตั้งใจของเราในการพัฒนารถยนต์พลังงานใหม่อย่างยั่งยืน Great Wall Motor จะยังคงมุ่งมั่นที่จะนำเสนอโซลูชันเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ขับขี่ที่ดีที่สอ ดุให้แก่ผู้ขับขี่ยานยนต์ทั่วภูมิภาคผ่านบริการและรถยนต์พลังงานใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีอันล้ำสมัย ณรงค์ ศรีตลายนกรรมการผู้จัดการ Great Wall Motor ประเทศไทยกล่าวว่าปัจจุบัน Great Wall Motor ได้ส่งมอบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสู่ครอบครัวชาวไทยไปแล้วมากกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คันจากรถยนต์ทั้งหมด แปด รุ่นที่ได้เปิดตัวและจำหน่ายไปแล้ว โดยการเปิดตัวและประกาศราคา ORA 07 อย่างเป็นทางการภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้นับเป็นความสำเร็จต่อความมุ่งมั่นสู่การเป็นผู้นำด้านยานยนต์พลังงานไฟฟ้าและบรรลุเป้าหมาย Mission เก้า in สาม หรือการเปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เก้า รุ่นภายใน สาม ปีที่ Great Wall Motor ได้เคยประกาศไว้เมื่อ สาม ปีก่อนนอกจากนี้ความสำเร็จในวันนี้ยังแสดงถึงการเดินหน้าเพื่อเติมเต็มตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยพร้อมมอบทางเลือกใน D-segment ของรถยนต์ไฟฟ้าซีดานรวมถึงการส่งเสริมการยกระดับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าระดับท้องถิ่นอย่างต่อเนื่อง โดยยานยนต์พลังงานไฟฟ้าที่บริษัทเลือกมาเปิดตัวในประเทศไทยครอบคลุมทั้งรถยนต์ไฮบริด พลักอินไฮบริดและรถยนต์ไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นจุดแข็งของการดำเนินธุรกิจของแบรนด์ในช่วงการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่การใช้ยานยนต์พลังงานใหม่และสนับสนุนสังคมสีเขียวในประเทศไทย Great Wall Motor ขอขอบคุณทุกการสนับสนุนและความไว้วางใจที่ทุกท่านมอบให้ด้วยดีเสมอมาเราจะยังคงมุ่งมั่นในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและยกระดับการบริการและประสบการณ์ของลูกค้าไปอีกขั้นเรายังคงมุ่งมั่นสู่การเป็นผู้นำและเป็นส่วนหนึ่งและการ เติมเต็มระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องผ่านผลิตภัณฑ์และกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายที่เตรียมไว้ให้แก่ผู้ขับขี่ชาวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ORA 07 รถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ตสมรรถนะสูงรุ่นเรือธงล่าสุดภายใต้กลุ่มผลิตภัณฑ์ ORA เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าขับเคลื่อนด้วยแบตเตอรี่มาพร้อมกับตัวเลือก สอง รุ่นย่อยได้แก่รุ่น Long Range และรุ่น Performance โดยรุ่น Long Range มาพร้อมระบบขับเคลื่อนด้านหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่อบพละกำลัง สองร้อยสี่ แรงม้าหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด สามร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรระยะทางวิ่งสูงสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร Standard การชาร์จหนึ่งครั้งรุ่น Performance มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว มอบพละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้าหรือ สามร้อย กิโลวัตต์แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรระยะทางวิ่งสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Standard การชาร์จหนึ่งครั้งโดยทั้งสองรุ่นมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสามจุดห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงและโหมดการขับขี่ถึง หก รูปแบบสำหรับรุ่น Performance ได้แก่โหมดประหยัดโหมด Well-being โหมดปกติโหมดสปอร์ตโหมดสปอร์ตพลัสและโหมดส่วนบุคคล ORA 07 มาพร้อมกับเฉดสีภายนอกทั้งหมด สาม สีได้แก่สีขาว Jade White สีเทา Amethyst Grey และสีพิเศษม่วง Crystal Purple ในรุ่น Performance เฉดสีภายในมีให้เลือกสองสีคือสีดำและสีน้ำตาลซึ่งเบาะสีน้ำตาลจะเป็นสีพิเศษสำหรับรุ่น Performance ซึ่งเลือกจับคู่ได้กับสีภายนอกสีม่วงและสีเทาเท่านั้นนอกจากนี้ ORA 07 ยังมาพร้อมการรับประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนและการรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือระยะทาง หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน สำหรับผู้ที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของ ORA 07 Great Wall Motor อายังได้จัดเตรียมข้อเสนอสุดพิเศษให้แก่แฟนๆชาวไทย อาทิ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกแปด เมื่อดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือน ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง ฟรีค่าอะไหล่และค่าแรงบำรุงรักษาตามระยะทางภายในระยะเวลา ห้า ปีหรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ห้า ปี ฟรีบริการแพ็กเกจอินเตอร์และระบบสั่งการภายในรถเป็นระยะเวลา สาม ปี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ทำการจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารทิสโก้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ทำการจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้น และจะปรับดอกเบี้ยเป็น หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ที่ทำการจองตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากการเปิดตัวและประกาศราคาของ ORA 07 แล้วเพื่อตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้าและความมุ่งมั่นในการส่งมอบรถยนต์คุณภาพให้แก่ผู้บริโภคชาวไทย Great Wall Motor ได้ยกขบวนพาเหรดยนตรกรรมไฟฟ้า เซล มาเพื่อจัดแสดงภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ได้แก่รถยนต์ Compact เอส ยู วี ยอดนิยม Haval เอช หก เอช อี วี Haval เอช หก เจ้าสิงโตอารมณ์ดี Haval Jolion Hybrid เอส ยู วี เจ้าเหมียวไฟฟ้าขวัญใจชาวไทย ORA Good Cat ORA Good Cat จี ที และเจ้าเหมียวไฟฟ้ารุ่นล่าสุด ORA 07 รวมถึงรถยนต์สำหรับ เอส ยู วี Off-road ระดับพรีเมียมภายใต้แบรนด์แทงค์อย่าง All New Tank ห้าร้อย เอช อี วี และ All New Tank สามร้อย เอช อี วี ภายในงาน Great Wall Motor ได้เตรียมไฮไลท์ชุดตกแต่งออฟโรดฉบับพิเศษสำหรับ All New Tank สามร้อย เอช อี วี ที่ผสานการตกแต่งแบบสปอร์ตออฟโรดและความ luxury ไว้อย่างลงตัวสร้างแรงบันดาลใจให้เป็นมากกว่ารถ เอส ยู วี แต่พร้อมเป็นยานพาหนะคู่ใจที่จะพาผู้ขับขี่ผจญภัยไปในทุกเส้นทางทั้งออฟโรดและออนโรดสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นตัวเองด้วยตัวรถสีเขียวเข้มแบบด้านตัดกับอะไหล่บอดี้สีดำปรับดีไซน์ด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำผสานโลโก้แทงครับกับไฟหน้าทรงกลมดูโดดเด่นครอบฝากระโปรงหน้าสีดำดีไซน์ X ตัดช่องลมเพิ่มความดุดันรับกับกอ กระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ด้วยครีบตัดอากาศกันชนด้านหน้าและหลังสีดำคาดลายรังผึ้งพร้อมชายล่างและไฟเลดเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ด้วยท่อไอดีบนฝากระโปรงหน้าสำหรับลุยน้ำได้ดียิ่งขึ้นล้ออัลลอยสองโทนขนาด ยี่สิบ นิ้วพร้อมยาง เอ ที ที่เหมาะสมกับการลุยในเส้นทางออฟโรดพร้อมปรับช็อคอัพยกความสูงขึ้น สาม นิ้วชุดตกแต่งซุ้มล้อและบันไดข้างดีไซน์ทันสมัยสอดรับกันชนด้านหน้าและหลังเสริมชั้นวางสัมภาระบนหลังคาดีไซน์ X พร้อมกันแดดและสปอยเลอร์และบันไดหลังคาพับออกเมื่อต้องการใช้งานฝาครอบยางอะไหล่ดีไซน์ X รับดีไซน์นอจากฝา กระโปรงหน้าและหลังคาตอบโจทย์การขับขี่ออฟโรดและการผจญภัยของ All New Tank สามร้อย เอช อี วี ได้อย่างแท้จริงนอกจากนี้ยังมี ORA 07 ชุดตกแต่งพิเศษเสริมรูปลักษณ์ความสปอร์ตสุดเร้าใจเปลี่ยนโฉมด้วยฟิล์มสีดำทั้งคันพร้อมล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเก้า นิ้วและแป้นเหยียบคันเร่งแบบสปอร์ต ยิ่งไปกว่านั้นพบกับข้อเสนอที่ดีที่สุดส่งท้ายปีสำหรับสาวกเจ้าเหมียวไฟฟ้ากับโอกาสสุดท้ายในการเป็นเจ้าของออร์กุตแคทและออร์กุตแคท จี ที Great Wall Motor อาช่วยผ่อนระยะเวลานานถึง สิบสอง เดือนรวมมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเฉพาะสีและรุ่นที่กำหนดให้แก่ผู้ขับขี่ชาวไทยหมดแล้วหมดเลยพร้อมกับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้รถยนต์วรกุตแค่ทั้งสองรุ่นจะได้รับฟรีค่าจดทะเบียนรถยนต์และค่าดำเนินการมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทอีกด้วยข้อเสนอสุดพิเศษนี้สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถภายในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมดเท่านั้น มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ Motor Expo สองพันยี่สิบสาม อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานีได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสองถึงยี่สิบสอง นาฬิกา วันธรรมดา และ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นาฬิกา วันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดราชการ